จำลองมาเพิ่นจะเอาให้เบิ่งแต่ว่าในหันมันจะมีเลขน้ำมนต์กับเลขธูปเสี่ยงทาย1 ปีมีครั้งเดียวอยู่พระธาตุพนมจำลองอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ให้พ่อใหญ่ให้ FC เบิ่งนำแน่
ก็สิเว้าเรื่อง
บวงสรวงตะวันนั่นบ่
บวงสรวง มื้อวานของพระธาตุพนม ประจำปีครั้งที่ 28ในปีนี้มันเถอะ
ครั้งที่ 28
เป็นครั้งที่28แล้วก็ การบวงสรวงนี่ก็ มีหา หมากไม้ผลไม้ ตั้งหลายอย่างไปบวงสรวงเป็นเสียง ไหวเพิ่นนั่น
เครื่องไหว้
แล้วก็ ก่อนที่เฮ็ดนั่นก็มีการ จะให้เห็นรูปพระธาตุพนมจำลองนำว่าของอำเภอเมฆนี่
ว่ามันงามส่ำใดเนาะอืม
ที่ซ้ำใด ก็สิใช้เวลาบ่โดนดอกเพราะว่าอาจารย์โกวิทเพิ่นเป็นผู้บรรยายให้แล้วก็ใช้เวลาอยู่49วินาที19วิอันเถอะเอาก็ ของเสียนนี่เนาะ เริ่มเลย
ใส่ไก่บ่จนตนตึงจากค้อน
อืม
นอนกาใส่ไม้นกใส่อาศัยคนคนของเฮากับเพิ่นกันโดยด
เสียนบ่
มานี่หนูสิถือเองดอก
เอาจับเองจับเองเอา
ใส่หมอนหมอหม้ออาศัยสองฟองกาอาศัยไม้ขอนตีได้ดอกจังดัง
มาเบิ่งก่อนเนาะ
ธาตุพนมจำลอง
พอเนาะ
ทีละกล่องบ่เลย
ของอำเภอเมฆก็เป็นลักษณะ
ถือว่ามาซอย
ทีละ
นี้
กันซอยกันเพื่อกูลคำจุนศาสนา
กล้องทีละกล้อง
ซอยกันมาสารสร้างคุณงามความดีดำรงใน
ให้เห็นยอดในได้ไม่หอดยอดอยู่
ของประเพณี
มีหอดยอดนั่นบ่
เอามาวัดห้อยตาว่าห้อยปูมาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดแต่ละปีงานผาดของเฮา
หอดยอดอยู่
เป็นงานสมโภชงานนมัสการหยังก็ตามอยู่ในสวนไว้ในวัดในว่าเฮาก็มาซอยกันเฮ็ดซอยกันทำจับแต่งแต่งบ่ายซอยกันถือว่าเวยยาวัจจะไม่
อืม
ซอยกันคนภายซอยกิจการงานวัดงานว่า ก็ได้บุญในผลอริยวัตถุ
ทำพิธีหมู่บ้านแม่นบ่พ่อใหญ่
เดี๋ยว
ดอนกาใส่ไม้นกใส่อาศัยกฎคนของเฮากับเพิ่นกันโดยดำสร้าง
คนหลายบ่หมู่บ้าน
หลายตัว
อาศัยหม้อ
อืม
คนหลายอยู่
อาศัยสองฟอง
แต่ว่าเจ้าคณะอำเภอนี่โอ้ยเพิ่นพอใจหลายเพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่
ถือว่ามาซอย
ได้เข้าไปบวงสรวงในองค์พระธาตุ
ครับ
ทุกปีเฮ็ดแต่ข้างนอกไหม
อืม เฮ็ดแต่ข้างนอก
ทั้งหน้า ทั้งด้านหน้าของ เป็นพระประธาน
ว่าห้อยปูมาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดแต่ละ
สมเด็จนึกเสีย
อืม
ปีนี้เฮ็ด
ปีงานผ่าน
ครั้งที่ 28เฮ็ดเต็มที่เลยเนาะ
ครั้งที่28 เฮ็ดเต็มที่เลย
แม่นเพิ่นบอกเลขไปในๆบ่จ๊ะ
ในสวนไว้
ก็บ่รู้เดะ
ในวัดในว่าเฮาก็มาซอยกันเฮ็ดซอยกันทำจับแต่งแต่งหลายซอยกันถือว่าเวยยาวัดจะไม่
บางทีก็ออกอยู่เดะปีนั้นน่ะ ปีใดน้อครั้งที่ 24 ตอนนั้นออกไหมออก 24 คนถูกหมด
ซอยกัน ไปซอยกิจการงานวัด
ออกได้เป็นบางปีดิ
บางปีก็ออกเดะ
จ้ะ
ครั้งที่เนี่ย
แล้วบ่
แม่นนะ
ตนตึงจากก้อน
แล้วเพิ่นมีเลข
กาใส่ไม้นกใส่อาศัยคนคน
บ่ว่าใหญ่คือได้ยินข่าวว่ามีเลข
นี่ล่ะเพิ่นก็ มีการบวงสรวงแล้วก็มีการนางรำระดับประเทศเด้โอ้อันนางลิลลี่แหม เขาเล่นลี่ครับเพิ่นไป2 3 4คนเพิ่นละ
นั่งแบบ
นางแบบไหม ไปรำของต่างประเทศพุ่นเด้เป็นตัวแทนของประเทศไหม
จ้ะ
เขาก็มาซอยเพราะว่าเป็น ลูกศิษย์ของอาจารย์ไหมเพิ่นเนาะ เขามาซอยสุเทียนล่ะครับเป็น คุณต่อนี่ เขาเจ้าก็มาทำบุญนั่นเนาะ เขาก็บ่เรียกร้องหยังนี่ค่าไปค่ามาก็บ่เรียกร้องหยังเพียงแต่ ขอกำลังใจเพิ่นก็ให้ อันของขลังมานี่ล่ะเป็นกระตุ้นเป็นนี่ล่ะเป็นกำลังใจเท่านั้นเขาพอใจแล้วอันเนาะ
จ้ะ มาด้วยใจว่าไงเนาะมาด้วยใจเพิ่น
มาด้วยใจ มาทำบุญนั่นเนาะ ว่าอาจารย์เพิ่นพอใจหลายอยู่นะ แต่การในช่วง เพิ่นบวงสรวงนั่นน่ะ ในช่วงหนึ่งนี่ก็ ผู้บวงสรวงนั่นก็ คล้ายๆก็บอกในๆเป็นเลขอยู่ดิ
จ้ะ
แล้วก็มีเลขธูปอีกอยู่ เลขธูปนี่ส่วนเลขธูปนี่ นางล่ำมาท่านแล้วเด้เหลืออยู่ประมาณคนหนึ่งนี่ล่ะ ไปอ่านบัดว่า <laughs> สีหิวเขาเฮียงสิล่ะก็เลยพากันออกไปก่อนไหม
จ้ะ
ก็เลยว่าท่านเห็นเลขธูปนำก็เลยมาถามถ้ายกสุกมื้อเช้าเนี่ยผู้อยู่นั่นตลอดจังก็เลยจังฮู้จักเพิ่นเนาะ
อ๋อเพิ่นจุดธูป
จุดธูป
จ้ะ เพิ่นได้เลขตัวใดคะ
อย่างไอ้อันเบิ่งตอนนี้ก่อนตอนเพิ่น อันบวงสรวงจักน้อยๆเนาะเพิ่น
เอาเลขมาก่อน
เอาเรียกมาก่อนติ
เดี๋ยวตอนนั้นสินี่ดอกเอาเลขมาก่อนเลขธูปตัวใด
เอา เลขธูปนี่
เลขน้ำมนต์ตัวใด
เลขน้ำมนต์317ของจานสี อยู่ในอันทั้งด้านหน้าพระประธาน ของ
จานสีนี่พระฤาษีบ่
บ่เด้จานสีคนทำไมเป็นพิธีกรอยู่ในงานพระธาตุนั่นล่ะประจำวัดอัน
อ๋อ
ธรรมพิทักษ์นี่ล่ะ
เลขธูปตัวใดก็พี่ยัง
เลขธูปนี่771
771
771
771
มันก็ทำตัวเดียวกันเนาะ
เลขน้ำมนต์ 317เนี่ยเลขตัวเดียวกัน
มันก็เป็นเลขตัวเดียวกันล่ะแต่เพียงแต่มัน
ซ้ำปาฏิหาริย์ได้อนี่พี่น้อง เอา เลข
ผิดหลักร้อยกัน
จ้ะ
ครับตัวครับ
บวง จัดงานบวงสรวงครั้งที่28เลขน้ำมนต์317เลขธูป771พี่น้องเลขตรงกันเด้อค่ะนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ใส่บัดนี้เอามาโชว์เบิ่ง
มันตัวเดียวกันกับเลขธูป
น้ำมนต์ กับ เลขธูปตรงกันคือ 1771
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักก็จะเด้อ
นะคะ ทีละกล่อง
ทั้งตอนไปยังเพิ่นสินั่นน่ะแต่ว่าเว้าเพียงแต่ให้รู้จักว่าวิธีทำเพิ่นจังซั่นนะ
41ตัวโอกาสาตุกาสาธุตุกาสาธุสาธุ
นั่นล่ะเพิ่น
โอกาสาข้าพระเจ้าจะขออาราธนาเอายังดวงแก้วเจ้ากิจการ
วิธีทำเพิ่นก็เฮ็ดแล้วนี่แต่ว่าเป็นบางที่ไป
แปลกเด้อ
เห็นนำบางช่วงบางตอนนะ
จ้ะ
พอที่ถ่ายทำไว้ในมื้อ บวงสรวงนั่นล่ะ ก็ไปคุกคีนำกันเขาเจ้าก็ตลอดแล้วล่ะแต่ว่าในช่วงนั้นก็เลยออกมาก่อน การจัด หมากไม้ผลไม้ก็จัดหาทำ ไปหาซื้อแล้วก็ มากระนวนเพิ่นละจังมาสมทบกัน
เลขธูปกับเลขน้ำมนต์นี่แปลกเนาะตรงกันเนาะ
แม่น
หน่อยแน่นอนเลขสิตรงกันเนาะพิจารณาเด้อเบิ่งพี่น้องเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในคลิปนี้เป็นเลข เลขน้ำมนต์กับเลขธูปกับเลขข้างนะคะจัดงานครั้งที่28บางปีมันก็จะออกตามครั้งที่นะคะ เลขน้ำมนต์นี่317เลขธูป771นะคะตรงกันอยู่ที่1771นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่พระอยู่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงได้ไปทำพิธีบวงสรวงนะคะ ชาวบ้านก็ความร่วมมือกันซื้อผลไม้ไปว่ามันสองคันรถหมอพ่อใหญ่
สองคันรถ
ผลไม้
มันหลายกว่านั้นเด้ของทางอื่นก็มานำกันไหม
สมทบเนาะ
สมทบกัน
ออก
หลาย
ผู้ละอย่างสองอย่างสามอย่างเนาะ สุเทียสิบ่ค่อยเห็นเพิ่นบวงสรวงเนาะเพิ่นสิจัด
ได้จักนาทีแล้ว
ได้
18แล้วจ้ะ
ยังบ่เป็นหยังก็สิเว้าเปิดคลิปเอาแต่ว่าเพิ่นทำพิธีหมู่บ้านนี่เนาะ
บ่ยังบ่ มันมีช่วง มีช่วงบางตอนช่วงนึงตอนไปอัน ทางอันฤาษีเพิ่นได้บอกอยู่นะฟังไว้จักหน่อยเนาะ เพิ่นกันเว้าเรื่องเล็กๆอยู่นะ
เพิ่นบอกว่าตัวใด
จำบ่ได้ปานใดฟังคลิปยังรู้จัก
จ้ะ
ฟังมึงเนาะ
ปะกันติสาธุ
จะบอกเพิ่นอยู่
ขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ สุขสุขคนที่มาเอาบุญนำกันมื้อนี้นะเด้อ เทพบุตรเทวดามันก็ลงมาเพิ่นมานิยม
เออ
พรนำผู้กามื้อนี้ก็ลงเพิ่นลงมาทั้งเบิดกันเบิ่ง170ตนเด้อผู้ขาเพิ่นลงมา
ร้อย
101
170 170
เทวดาลงมา170
170นี่ เพิ่นเสียงมื้อนึงเพิ่นบอกเลขเขานี่ซั่นว่าได้ยินบ่ผู้อยู่ใกล้ๆกันนั่นน่ะ
170
1170กับ17ก็ยังตรงกันอีกเด้
นี่ล่ะ
เพิ่ม70อีก
ที่อัน ฤาษีเพิ่นบอกออกมากับเรื่องนี้เทวดาลงมาเพิ่นบอกเลขเขานี่ซั่น
จ้ะ
เทวดาลงมา170
ผู้อยู่ใกล้ ลงมาเบิด
ลงมาเบิด170องค์บ่
แล้วก็ที่องค์ มันก็ตรงกันไป
เขา เพิ่นเอิ้นอิหยังก็พอพราหมณ์บ่
อันฤาษี เป็นผู้ทำพิธีเป็น ฤาษียังลืมไปเลย
เทวดา70องค์เด้อพี่น้อง ฤาษีเป็นผู้บอกเป็นบ่
ฤาษีเป็นผู้บอก
อ้าวสรุป ในคลิปนี้นะคะเทวดาลงมานี่170องค์เลขธูป1เลขธูป771เลขน้ำมนต์317เลขข้างที่เนี่ยเป็น28นะคะเลขตรงกันอยู่นี่มีแต่1771นะพี่น้องเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ฤาษีเนี่ยเพิ่นชื่อว่าฤาษีกาเด้ ลืมข้าว
เพิ่นซื้อว่าจังไดก็สร้างเถอะข่อยเว้าไปแล้วพระฤาษีบ่ข่อยสิเอาเลขข่อยบ่เอาซื้อไผทั้งนั้นแหละ
บ่จะเอาเลขเด้ บ่จะเอาเลขเด้
พ่อใหญ่เจ้าจะซื้อหักหลาย อู้ หมู่ข่อยถ่ายคลิปหมู่ข่อยเอาเลขเด้หมู่ข่อยบ่เอาซื้อคนเด้
อย่าว่าเด้อพี่นะ
ซื้อนายกข่อยก็บ่เอา อู้พ่อใหญ่ว่อนซื้ออีหลี
เออเลขขัน
ตัด
พี่น้อง
น้ำมนต์ข้างที่
ออกก็ได้ตัดออก
อ้าวขอบคุณหลายๆ
28 เลขขันน้ำมนต์ 317เลขธูป 771
ที่หาแนวทางมาฝาก FC นะคะ
เอาก็เป็นจังซั่นล่ะที่ได้บันทึกมาได้ถ่ายมาก็เป็นจังซี่ล่ะ
เทวดาองค์มา 170 องค์นะคะขอให้มีโชคมีลาภเด้อ
แบ่งปัน FC ให้มีโชคมีลาภนำกัน
หลวงตายอดวอนเด้อค่ะเด้อ
ลางเที่ยเป็นโชคเป็นลาภเนาะ
จ้า
เพิ่นก็บอกมาว่าจังซั่นล่ะ